สวัสดีจ้า วันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาดูฝีมือทีมงานนะคะ ติดลายภายใต้เจดีย์จ้า สวยๆงามๆกันเลยจ้ะ รับชมกันเลยจ้า ช่างขึ้นไปสองคนนะคะ ห้องนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เหลือแต่หน้าคานนะคะ หน้าคานเรายังไม่ได้ติด หน้าคานก็จะใส่รูปเทพพนมแบบคานนี้นะคะ เทพพนม แบบนี้เลยจ้ะ หน้าคานนะคะ เราจะใส่กันแบบนี้จ้ะ ให้เราไล่แบบนี้ให้จบไปก่อน ซูมให้ดูลายใกล้ๆเลยจ้า องค์เจดีย์นี้อยู่วัดป่าเอราวัณนะคะอำเภอเอราวัณ จังหวัดเลยค่ะ สัมภาษณ์อันนี้คุณยายพึงนะคะคอยทำอะไรคะ
โอ้ยค่อยส่งไลน์ให้สู้สื่อไลน์
<laughs> ส่งลายให้ช่างเนาะแล้วก็แต่งลายด้วย อันนี้กรรมกรคอย อันนี้จะเป็นลายที่เราแช่น้ำไว้ก่อนจะเอาขึ้นติดนะคะ
แกะลงพยายามลงอีกไว้ที่โต๊ะ
นั่นแล้ว
ป้าใช้ดูของเรียกเลย
นี่นะคะ ลวดลายไทย เราต้อง
เออ
มีลวดหลายลายเลยนะคะลวดลายเรา จะเป็นองค์เทพพนมนะคะไว้ติดหน้าคานจ้ะ ใต้ท้องคาน
เอ๊ะคนลงได้แล้วได้แล้ว แกลงมา
<laughs> โรเบิร์ตก็มาดูงานด้วยอันนี้ช่างใหญ่นะคะมาจากไหนคะช่างเนี่ย
มาจากกำแพงเพชรค่ะ
โอ้สาวกำแพงเพชรนะคะ มาช่วยติดลายอยู่ที่เมืองเลยจ้า กำลังติดห้องที่3กันแล้วนะคะ เราจะไม่ได้ขึ้นไปพาชมด้านบนนะคะน้ำหนักเยอะไม่กล้าขึ้นจ้า ต้องใช้ไฟเพิ่มแสงสว่างนะคะเราอยู่ใต้เจดีย์แสงสว่างเข้าไม่ถึงจ้ะ ลายไทย ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยจะสวยมากๆเลยนะคะ แต่สาวจ๋าจะอัปเดตผลงานลงช่องให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวสาวจ๋าจะพาไปดูแผนกผลิตลายนะคะ นั่งผลิตลายอยู่ด้านนอกจ้ะ พาไปชมน้องเมย์ก่อน แผนกผลิตลาย อันนี้เป็นแผนกผลิตลายนะจ๊ะกำลังมาไม่ทันตอนใส่ปูน นี่จ้า ใบโพซ้ายขวา เราต้องใส่ลวดเพื่อความแข็งแรงของลายนะคะ นิดนึง โอเค ใส่ปูนให้เต็ม ใส่ปูนผงดูด ให้มันแห้งนะคะ ประมาณ 2-3 ครั้งค่ะเพื่อนๆ พอแห้งเราก็ทำการคว่ำได้เลย เสร็จเรียบร้อยเนาะ โอเค อันนี้นะคะ ลายตัวเมื่อกี้นะคะ หล่อออกมาเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ได้ลักษณะนี้เลยค่ะ เราจะพาไปดูลวดลายที่เราเยอะๆเลยนะคะ อยู่ด้านนู้นนู่นค่ะ นี่เลยจ้า ลายที่เราหล่อไว้ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของประตูหลอกนะคะ นี่ก็จะเป็นลายเทพพนมค่ะ ไว้ติดใต้ท้องคานนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะลายที่เราจะติด องค์เจดีย์นะคะ นี่จะเป็นแค่หนึ่งส่วนนะคะยังอยู่อีกด้านนู้นอีกเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ ลายไทยบายช่างเหินนะคะสนใจติดต่อจ้างงานได้นะคะ นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นบัวหัวเสาตัวเล็กนะคะไว้ติดซุ้ม ประตูจ้ะเพื่อนๆ เยอะมากๆเลยค่ะลายของเรา นี่ก็จะเป็นองค์เจดีย์นะคะที่กำลังก่อสร้างอยู่จ้ะ นายช่างกับ คนงานก็อยู่ด้านบนนู่นค่ะวางแผนจะวางท้องคานชั้นต่อไปจ้า ฝนก็ตกปล่อยๆด้วยนะคะ บรรยากาศรอบองค์เจดีย์นะคะ เจดีย์นี่ก็จะเป็นทรงแปดเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากๆเลยจ้ะ ฝนตกปล่อยๆลงมาแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สาวจ๋าต้องขอตัวปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตผลงานลงช่องเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ